หย่อนไปทีเดียวเอง ดูครับผม นี่ กบยาง Jack zo สีเหลืองครับไซส์เบ้อเร่อเลย ก็สาย PE viper ครับนะนะ PE สองครับ งัดเพลินแล้วครับผมสุดยอดครับ ครับผมก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผม ก็ ห่างหายไปนานนะครับผมช่วงนี้ไม่ได้หายไปไหนครับแห้วนะครับนะนะ ปลาไม่ค่อยกัดเลยช่วงนี้กัดยากมากครับผมก็ วันนี้ก็ออกมาเลาะครับวันหยุดนะครับนะนะก็แถวโซน บางกระเจ็ดหัวไซนะครับจังหวัดจะจะไอ้ฉะเชิงเทรานะครับนะนะก็ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับวันนี้น้ำขึ้นนะครับ ก็ วันนี้ก็มากับ สาย PE Viper เหมือนเดิมแล้วนะนะ PE สองนะครับผมแล้วก็เป็นเจ้ากบยาง Jack zo นะครับนะนะ เอ่อกบยาง Jack zo สีเหลือง นี่ ขนาดสี่เซนนะครับผม ก็เลาะๆแถวข้างทางครับ ลองดูครับน้ำมันขึ้นอยู่ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวไปติดตามรับชมดูครับผมว่าจะแห้วเหมือนเดิมหรือเปล่าครับไปครับ เงียบเถอะกัดแล้ว ตัวเล็กแน่เลย อืม อืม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 ไซส์ใช้ได้อยู่ครับไม่เล็กเท่าไหร่ ไซส์สวยเลยนะนะ อืมมาแล้วหนึ่งแต้มเต็มคอเลยครับผมนี่โอ้แล้วนู่นรถอยู่นู่น นี่ครับผมนะนะ ไซส์สวยอยู่ครับอ้วนๆเลยครับผม ก็เป็นร่องข้างนานะครับน้ำขังอยู่ แต่ไม่รู้จะมีตัวเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองตีกันเรื่อยๆครับนี่ครับผมกบยาง Jack zo สีเหลืองครับผมสุดยอดครับผม เงียบอย่างกับป่าช้า โดนไว้โดนไว้ โดนไว้ โดนไว้โดนด้วยโดนด้วยอืมไซส์ นึกว่าใหญ่ ไซส์ ไม่ใหญ่มากครับนะนะแต่ก็พอใช้ได้อยู่ อืมโอ้ ปลาดาบ <laughs> ผอมเชียว ดูนั่นแหละ เต็มปากเต็มคำเลยโอ้โหผอมเชียวเลย ดูดิโอ้ยเดี๋ยวปล่อยเข้าไปครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงครับ เฮ้ยได้ปลาทั้งที กว่าจะได้แต่ละตัว ได้ปลาดาบมาอีก ไปไปโต โดนไหมเนี่ย โดนไหมเนี่ยโดนด้วยอืมใสสวยครับนะนะ อุ้ยหลุด เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ติดกิ่งไม้หน่อยเดียวก็หลุดแล้ว เสียดาย ว่าจะหาไซส์สวยๆเจอ หลุดซะงั้น แล้วมันจะเอาอีกไหมล่ะ ทีเนี้ย โอ้ย ตีใบบ่นไปแล้ววันนี้ ปลา มีนะมีมีมี อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โอ้ย เฉียแล้ว ติดผัก โดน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 จนได้โดนจนได้นี่มาแล้วหนึ่งแต้มครับไซส์สวยแล้วนะ นึกว่า จะ ไม่ได้ไซส์สวยๆแล้วโอ้ย ปากท่อพอดีนะครับตรงนั้นมันแอบอยู่ครับผมนี่ เต็มปากเต็มคำเลย หลุดไปตัวครับไซส์ประมาณนี้แหละเมื่อเดี๋ยวอันนี้ครับกบยาง Jack zo ครับผมแล้วก็ สาย PE viper PE สองนั่นนะนะไซส์สวยแล้วครับสุดยอดครับผม ตีเข้ากอหญ้าดูครับเมื่อเดี๋ยวตีได้ตรงนี้ไปตวง ย้ายตีฝั่งนี้ดูนะนะ เรียกจากกอหญ้าออกมาดูว่ามีตัวป่ะ ตรงนั้นหญ้ามันรกๆ เผื่อมันเล่นด้วย มันก็เสียงเสียงนิดนึง กัดแล้ว โดนโดนโดนอีกแล้วนั่นนะโดนอีกแล้วที่เดิมเลย ยกขึ้นมาโอ้ สองแต้มนะครับตรงนี้ พุ่งออกมาจากพุ่งออกมาจากกอนั้นเหมือนเดิมเลยนะนะกอที่ได้ตัวแรกไปครับ พุ่งออกมากัดเลย โอ้ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับตรงนี้สวยๆแล้วครับนี่ไซส์ โอ้ใช้ได้เลยครับผมนี่ โอเคครับผมไซส์ เต็มปากเต็มคำนะครับกบยาง Jack zo สีเหลืองครับผมแล้วก็สาย PE viper นะครับผมมันน่าจะออกมาจากกอนู้นนะครับแล้วมาเฝ้ารอนะครับนะนะ ผมเดานะครับ แต่ก็สุดยอดครับสองแต้มตรงนี้ สวยงาม หรือเปล่า อืม กัดแล้ว กัดแล้ว <coughs> โดนแล้วครับนะนะ <coughs> กัดอยู่รอบนึงกัดไม่โดน รอบนี้ไม่รอด หมายข้างทางครับผม มาเต็มคอมาเลย นี่ไซส์สวยครับผมดู โอ้ลงคอเลยครับนะนะ มันกัดไปรอบไม่โดนครับตื้ออีกสามสี่สามไม้โดนจนได้ครับนี่เข้าไปเต็มคอแล้วครับผม กบยาง Jack zo สีเหลืองครับผมก็สาย PE viper นะครับผม สองอย่างนี้ลุยที่ไหนก็สนุกครับผมสุดยอดครับ กัดแล้ว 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 ตึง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  ตึง ตึงไซส์สวยครับนั่นฮะ นี่ไม้เดียวเลย โอ้ วิ่งดีเกินตัวนี้ นี่มาแล้วครับผมโอ้ ใส่ใช้ได้แล้วครับโลกว่าแน่ๆตัวนี้ โอ้โห หย่อนไปทีเดียวเอง ดูครับผม นี่ กบยาง Jack zo สีเหลืองครับใส่เบลเลอร์เลย ก็สาย PE viper ครับนะนะ PE สองครับ งัดเพลินแล้วครับผมสุดยอดครับ ลอยหัวกันเต็มเลยโอ้โหปลาตะเพียน โอ้โหปลาตะเพียนปลาตะเพียนตัวเบลเลอร์เลย ดูดิโอ้โห อ๋อน้ำมันไหลไป โอ้ลม อืม ปล่อยไหลเลยกัดแล้ว ปล่อยลงเลย คาย คายไม่คายครับไม่คายนี่มาอีกหนึ่งแต้ม อืมหมายนี้ก่อนกลับบ้าน ไม่คายครับใสสวยดำเมี่ยมเลยครับนะนะ นี่กบยาง Jack zo สีเหลืองครับผม กับสาย พี อี Viper พี อี สองครับผมสุดยอดครับผม ครับนะนะก็ แดดร้อนแล้วครับร้อนมากเลยบ่ายสองแล้วกลับบ้านดีกว่าครับผม ก็วันนี้ผลงานเป็นที่น่าพอใจครับปลากัดดีมากเลยครับผมวันนี้ถือว่ากัดดีแล้วครับผมก็ เดี๋ยวไปดูผลงานครับว่าจะได้ปลากี่แต้ม นี่ครับนะนะ ในถังนี่ ก็ หลังจากที่แฮวมาหลายอาทิตย์นะปลาไม่ค่อยกัดครับวันนี้กัดดีมากครับผมก็ ฝากผลงานไปด้วยครับนะนะช่องนายหัวฟิชชิ่งนะครับผมแล้วก็ เจ้าอ่าโอ้ยโอ้ย เจ้ากบยาง Jack zo นะครับ กบยาง Jack zo มีสองขนาดนะนะมีสี่เซนกับ สามจุดห้า เซนนะผม อันนะนะท่านไหนสนใจก็เดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็เข้าไปซื้อได้ในที่ที่ลิงก์ด้านล่างครับผมเป็นเพจตีเหยื่อปลอม Jack zo Thailand นะครับผมแล้วก็ อีกอย่างก็สาย พี อี Viper นะครับนะนะก็เดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ให้ ด้านล่างเหมือนกันครับผมราคาถูกมากครับผมสาย พี อี ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันดูครับผม ก็ขอบคุณมากครับนะนะที่เข้ามารับชม ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมขอบคุณครับ